สวัสดีครับนะฮะก็มีหลายท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามนะครับในกรณีที่นะครับอยู่ๆนะฮะมีหมายบังคับคดีมาติดมาห้อยไว้ที่บ้านนะครับยังไม่ถูกฟ้องเลยนะครับผมจะต้องทำยังไงนะผมยังไม่รู้เลยว่าเขาฟ้องผมเมื่อไหร่นะครับคำบังคับก็ไม่มีไม่เจอนะฮะอยู่ๆก็เป็นหมายบังคับคดีมาติดที่หน้าบ้านเลยนะครับผมจะต้องทำยังไงนะฮะ ก็จริงๆถ้าพูดถึงนะฮะตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยอันนี้ก็คือศาลท่านพิพากษาก็คือผ่านกระบวนการมาหมดแล้วนะครับนะฮะถ้าตามกฎหมายจริงๆนะฮะก็ต้องติดต่อกับเจ้าหนี้นะครับขอชำระหนี้ขอผ่อนขออะไรก็ว่าไปนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่เจ้าหนี้นะครับนะฮะอีกกรณีหนึ่งนะครับนะฮะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้รับหมายศาลเลยเนี่ยนะฮะคุณก็นะฮะจ้างทนายนะครับยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่นะครับนะฮะหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนี้เขาจริงอ่ะมันยังไม่ขาดอายุความนะฮะอยากให้มันจบจบไปก็ติดต่อเจ้าหนี้นะฮะขอปิดขออะไรก็ว่ากันไปชำระกันไปก็ให้มันจบไปนะครับนะฮะแต่ในกรณีที่เป็นหนี้สินที่ค่อนข้างที่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่คุณยังไม่ได้รับหมายศาลคุณคิดว่าคุณยังไม่ได้ต่อสู้เลยนะฮะอยู่ๆก็มีหมายบังคับคดีนะฮะอันนี้ก็มีจริงนะครับมีจริงอันนี้ทนายไม่ได้บอกว่า คุณมั่วนะฮะแต่ว่ามันมีจริงนะฮะถ้าในกรณีอย่างนี้ถ้าคุณบอกลบคูณหารเนี่ยถ้าคุณคิดว่าอ่านี่ตัวเนี้ยนะฮะมันเยอะแล้วก็คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมน่ะคุณก็จ้างทนายนะครับยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่นะฮะแต่คุณก็ต้องคำนวณด้วยนะครับว่าค่าจ้างทนายค่าดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยมันคุ้มกันไหมถ้ามันคุ้มก็สามารถทำได้นะครับถ้ามันไม่คุ้มคิดว่าหนี้สินที่เป็นอยู่อ่ะมันก็เป็นจริงอ่ะนะฮะก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะก็ติดต่อเจ้าหนี้นะฮะขอจ่ายขอผ่อนขอตัดจบปิดจบแฮร์คัตอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะเพราะว่ามันเลยกระบวนการพวกนั้นมาหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะฮะสวัสดีครับ